Hello สวัสดีจ้า Welcome back to NN Style Channel โอเคเรากำลัง ทุกคนเห็นแล้วยิกออกมาฟังทำไมนั่งมาจ้าทุกคน
ว้าวทุกคนนะคะ
วันนี้เป็นวันแรกที่เราจะมาใส่แว่นกันนะคะ เราเพิ่งไปเอาแว่นมาเมื่อกี้นี้เลย เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์ตากับยายกัน ที่จริงตากับยายเนี่ย รู้อยู่แล้วนะคะว่าเราจะต้องใส่แว่นเพราะว่าตายายเป็นคนพาไปวัดนะคะ เฮ้แล้วสวัสดี <laughs> เอ้าทุกอย่างใหญ่ขึ้นนะ
นี่จะเป็นตามเป็นหมอเลย
จะดีเหรอตา เป็นอย่างไรสวยงามหรือไม่
ถ่ายยายเหรอ
ใช่ คือที่จริงแล้วเนี่ย อาการตาของเนี่ยไม่ได้มีแค่ สั้นยาวอะไรขนาดนะคะ มันมีอะไรอีกมากมาย เดี๋ยวเราจะค่อยๆเล่าไปเรื่อยๆในคลิปนี้นะคะทุกคน เพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็อายุ18แล้ว ก็คือเพิ่งมีแว่นตัดแว่นอันแรกที่ มีค่าสายตานะคะ เพราะว่าปกติที่เราไปตัดแว่นก็คือตัดแว่นแล้ว แต่ว่าเป็นแว่นที่แบบตัดแสงสีฟ้าอะไรอย่างงี้เฉยๆ ไม่ได้มีค่าสายตา เดี๋ยวเราจะค่อยๆเล่าไปเรื่อยระหว่าง vlog week นี้นะคะ
ว่าไงลูก
ไม่อะไรพ่อจะหลับหรือยังล่ะ
ยังครับยังไม่4 ทุ่มเลย
แล้วเราจะกินยากันนะเพราะว่าเราคัดจมูกมาจะ3 อาทิตย์แล้ว แต่ว่ามันยังไม่หายอ่ะตอนแรกไม่อยากกินยาเพราะว่าเดี๋ยวมันง่วง มันเริ่มจะหนักเกินไปละยาลดน้ำมูกแล้วก็ ยาแก้ แพ้ มันหายใจเข้าทางจมูกไม่ได้เลยนะเพราะฉะนั้นเวลาที่ใช้ปากไปด้วยใช้จมูกไปด้วยมันจะ เหนื่อย เช้า วันแรกแล้ว แล้ววันนี้เป็น day one ละกันเพราะว่าวันนี้ เพิ่งได้วันมาใช่ไหม เราตื่นมาแล้วกินข้าวแล้ว เดี๋ยว ส้มเล็ม
หืม
กินกินอ่ะ
หนูกินแล้ว
เออ
เนี่ย เอาเสียให้แจ็คมัน ครับ จ้า เออแล้วทีนี้พี่ก็บอกว่าเฮ้ย
iPad พัง รู้สึกไงบ้างแม่เศร้าไหม
ฮะ
เศร้าไหม iPad พังถ้าเท่าไหร่ถึงไม่ซ่อมแล้ว
ถ้าเกิน5,000ก็ไม่ชอบ
ตื่นแล้วจ้า 5:40 อาหารเช้าวันนี้นะทุกคนมีอันนี้ เหมือนจะเป็นผักบุ้งป่ะ เฮ้ยผักอะไรไม่รู้อ่ะแต่ว่าผัดกันกับกุ้งนะคะ แล้วก็มีไข่เจียว มีอันนี้เป็นแบบแกงหน่อไม้แต่ว่าไม่ใส่กะทินะ ใส่ปลาร้าค่ะแล้วก็อันนี้ น่าจะชื่อว่าหล่นเต้าเจี้ยวนะทุกคนมีน้ำพริกดำนะคะ พอตอนนี้เราออกมาจากบ้านแล้วนะ เรากำลังจะมารับ iPad ที่เมื่อวานนี้เรามาส่งซ่อมมาไว้
เราซ่อมไม่ได้
แต่ว่าเราต้องเล่าก่อนเลยว่าเขาโทรมาบอกเราแล้วเมื่อคืนนี้ ว่าเหมือนบอร์ดอะไรสักอย่างหนึ่งมันพัง ก็แบบเหมือนจะซ่อมไม่ได้แล้ว ใช่ วันนี้เราก็เอาใบ มารับ iPad ที่ พังของเราคืนนะคะ แล้วแม่ก็จะซื้อ power bank ด้วย มาดูกันว่าแม่จะได้ power bank อะไรกลับไป แล้วนะทุกคนเป็นไงแม่ พอใจหรือไม่
พอใจอันนั้นก็แพงไปนะคะเกือบ900
สรุปว่า CPU พังนะคะทุกคนก็คือไม่คุ้มซ่อม ซื้อใหม่ดีกว่า และที่จริงตอนนี้เนี่ยก็ถึงเวลาที่เราจะต้องใช้ iPad แล้วแต่ว่า iPad ไม่พร้อมใช้ ก็เลย จะต้องไปซื้อใหม่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้ เรื่องอะไร <laughs> สีอะไร
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ มาเราจะมาอัปเดตสถานการณ์ชีวิตกันตอนนี้ก็คือ สรุปแล้วว่าiPad เราซ่อมไม่ได้ เล่าอาการซะหน่อยละกันเผื่อมีคนเป็นเหมือนกัน อาการ iPad ก็คือมัน restart ตัวเองไม่หยุด คือมันดับแล้วมันก็ขึ้นมาเป็น โลโก้ Apple แล้วมันก็ดับแล้วขึ้นมาเป็นโลโก้ Apple บนๆ คือไม่ได้เห็น wallpaper เลยตั้งแต่ดับไป แล้วก็เอาไปส่งร้านซ่อม ก็คือเอาไปส่งที่ที่เราซื้อมา ปรากฏว่าเขาก็บอกว่าเขาจะส่งไปให้ศูนย์ ซึ่งเรารอเดือนหนึ่งซึ่งเราไม่ได้หรอกทุกคนเพราะว่า iPad มันเป็นแบบ อวัยวะ ที่33คือมันรอไม่ได้ ก็เลยไม่เอาก็เปลี่ยนร้าน แล้วต่อไปอันนี้ก็คือไปทิ้งไว้ให้เขาแบบหลายชั่วโมงอยู่นะ ก็คือน่าจะตั้งแต่ 11 โมงแล้วก็ รู้ข่าวอีกทีนึงตอน ประมาณ 5 โมงครึ่งอาตี 6 โมงแล้วกัน ก็ประมาณ 7 ชั่วโมงที่เขาเอาไปซ่อม ก็ปรากฏว่าเขาไปดูแล้วคือบอร์ดอะไรสักอย่างหนึ่งมันพังก็คือมันเป็นเหมือน CPU เลยนะแหละ CPU ใน iPad พัง ก็คือถ้าซ่อมเนี่ยเขาบอกเลยว่ามันไม่คุ้ม ก็คือไปซื้อใหม่ดีกว่า เราก็เลยซื้อใหม่นะคะ ซึ่งคือด้วยความที่ว่า CPU มันเปิดไม่ได้ มันก็เลยกลายเป็นว่า ตอนนี้เนี่ย ก็คือไม่สามารถเปิด iPad ขึ้นมาได้เลยด้วยซ้ำ มันก็เลยทำให้เราไม่สามารถย้าย iCloud จาก iPad เครื่องเก่ามาไว้เครื่องใหม่ได้ ค่ะ แล้วก็เครื่องเก่าของเนี้ยคือ Gen 7 iPad Gen 7 แล้วก็ย้ายเครื่องใหม่เป็น Gen 11 ซึ่งคือแบบตอนนี้คือเศร้ามาก คือเพราะว่า มันไม่สามารถย้าย iCloud ได้ เพราะว่าเนี่ย คืออะไรดี คือ iCloud เนี่ยมันไม่อยู่บนจอเครื่องเก่าอะทุกคน อ่ะโอเค เดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วกัน อันนี้คือ iPad เครื่องใหม่ที่เราไปซื้อมา นี่ นี่นะ สีชมพูนะทุกคน iPad Gen 11 แล้ว ของการใช้ Apple Pencil ว่ามันไม่สามารถใช้ Apple Pencil รุ่นที่1ได้แล้ว คือถ้าจะใช้ก็โอเคใช้ได้แต่ว่าต้องซื้ออะแดปเตอร์เพิ่ม ซึ่งอะแดปเตอร์คือหาไม่ได้อีกทุกคน คือหาที่ร้านไม่ได้ ก็คือต้องหาที่อื่นอีก ซึ่งแบบคือเราไปที่อื่นเราก็ไม่รู้ว่าร้านไหนคือมีอะไรอย่างงี้ แล้วก็ความยุ่งยากในการใช้อีกว่าเราต้องคอยพกอะแดปเตอร์ไปด้วย ซึ่งมันก็ลำบากไปอีก ก็เลยรู้สึกว่า โอเค ก็ซื้อ Apple Pencil ใหม่ไปด้วยเลยแล้วกัน Apple Pencil ของเครื่องเก่าที่จะใช้คู่กับ Gen 7 เนี่ยมันคือ Apple Pencil Gen 1 ใช่ไหม ซึ่ง Gen 1 เนี่ย ก็คือเนี่ยใช้ไปแท่งหนึ่งแล้ว แล้วมันก็พังแบบที่ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วทุกคน พยายามเปลี่ยนหัวก็แล้วอะไรก็แล้ว คือไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว ก็คืออยากซื้อ Apple Pencil Gen 1 อีกอันนึงมาอีกนะ เพื่อที่จะใช้คู่กับ iPad Gen 7 แล้วก็ปรากฏว่า พอใช้มาจนถึงตอนนี้ ก็คือเนี่ยคิดว่าเนี่ยน่าจะซื้อใหม่ซื้อ Apple Pencil อันใหม่มาได้ประมาณแบบ 2-3 ปีประมาณเนี้ย iPad Gen 7 ของเนี่ยซื้อมาน่าจะแบบ 5 ปี ประมาณ 5-6 ปี ใช่ แล้วก็กับ Apple Pencil Gen 1 2 แท่ง ตอนนี้ใช้ไม่ได้เลยสักอย่าง แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น iPad Gen 11 แล้วกับ Apple Pencil อันใหม่ Apple Pencil USB-C น่าจะแบบนี้ ก็คือเขาสามารถใช้กับ Apple กับเขาสามารถใช้ได้กับ iPad Pro แล้วก็ iPad Air ก็ได้ค่ะ เขาจะเป็นฝาอย่างนี้ ซึ่งก็คือเหมือนคล้ายๆ Gen 1 เนอะ แต่ว่าอันนี้มันก็จะดูแบบไม่หนักเท่า มันดึงออกมาได้แค่นี้ทุกคน ก็คือดึงออกมาเพื่อชาร์จ ซึ่งรูชาร์จก็คือตรงนี้เลย หัว Apple Pencil เนี่ยก็แบบ คือใช้แล้วทู่ใช้แล้วทู่ใช้แล้วทู่อ่ะ ของ Gen 1 นะ อันที่ผ่านมาใช้แล้วทู่ ก็ต้องซื้อหัวอีกนะ ซื้อหัว Apple Pencil มาอีก ต้องซื้อหัวมาอีก อันนี้คือตัดแบ่งกันกับเพื่อนนะหารกันกับเพื่อน คนละ2หัว ใช้สมบุกสมบันจริงๆ คือเป็นการใช้ iPad แล้วพังที่แบบคุ้มค่ามากอะคือ CPU มันพังเลยอะ ทำอะไรไม่ได้แล้วเลยอะเลยมีครูที่เขาก็เคย CPU พังเหมือนกัน แล้วครูก็ซ่อมด้วยนะ เขาจ่ายไป 8,000 อะ คือมันอีกนิดเดียวซื้อเครื่องใหม่แล้วอะ คือเวลาเนี่ยไปซื้ออะไรของ Apple เนี่ย ไม่ค่อยมีสีที่เนี่ยแบบเลือกไว้เป็น first choice อะไม่ค่อยมีเลยทุกคน iPad อันเก่า ที่จริงเนี่ยอยากได้สีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันแบบเทาเข้มๆอะแต่คือไม่มีถ้าเนี่ยจะต้องรอของซึ่งเนี่ยไม่อยากรอ แล้วก็ได้ Rose Gold มา แล้ว เนี่ย แล้วคือพอเป็นiPhone ของเนี่ย สีแรกที่อยากได้ก็คือสีม่วง ปรากฏว่าไม่มีสีม่วง เนื้อก็เลยได้สีชมพูมา แล้วอันนี้เดียอยากได้สีเหลืองเป็นสีแรก แล้วไม่มีคือมีทุกสีเลยยกเว้นสีเหลือง ปรากฏว่าได้มาเป็นสีชมพู ซึ่งชมพูครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่ Rose Gold แล้วก็ไม่ใช่ชมพูแบบ iPad เนี่ยแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ชมพูแบบโทรศัพท์เนี่ยแล้วนะคะ ก็คือ เป็นชมพูใหม่เลย แล้วก็อันนี้ เป็นหัวชาร์จที่ให้มาในกล่อง ก็คืออันนี้ให้หัวชาร์จมานะ ถ้าเป็น iPhone ไม่มี นี่แล้วก็มีสายให้ด้วย แล้วก็คู่มือ iPad คือชมพูที่จี๊ดมาก ปึ้ง ชมพูเลย เป็นไง แต่ไม่เป็นไรเนี่ยพอใจนะ เอาจริงคือเนี่ยชอบสีสันอยู่แล้วอะ เหมือนแว่นตาดีเหมือนกันนะคะ มีรอยนิ้วมืออะไรบ้างแล้วนะ เพราะว่าเนี่ยก็คือแบบ แล้วก็เขาให้เช็คอะไรอย่างเงี้ย ก็มีจับดูแล้วอะไรอย่างเงี้ย โอเคอะสวยงามนะ เอาจริง จริง สิ่งที่ทำให้เนี่ยเครียดเลย การที่เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงว่าเนี่ยจะไม่สามารถเอา iCloud เดิมกลับมาได้ เนี่ยหา Apple ID ไม่เจอ ซึ่งแบบคือมันเป็นเรื่องที่แปลกมากทุกคนที่เนี่ยหาไม่เจอ เพราะว่าเนี่ยซื้อ iPad มาพร้อมแม่เลย คือซื้อมาทีเดียว2เครื่องแบบบอกเขาเลยว่าเอาแบบเนี้ย2เครื่อง แต่คือของแม่เนี่ย Apple ID อ่ะมันยังอยู่บนฝา iPad แบบฝา iPad แล้วก็แบบแปะไว้อย่างเงี้ยที่ร้านเขาแปะไว้ให้ ซึ่ง คือของเนี่ยไม่มีทุกคน มันหาไม่เจออ่ะ ของแม่เนี่ยก็มีแบบสร้างโน้ตเอาไว้อะไรเงี้ย คือพ่อสร้างให้นะ สร้างโน้ตเอาไว้ ซึ่งมันมีโน้ตที่เป็น Apple ID ของเนีย คืองงมาก คือตอนเนี้ย iPad อันนี้ก็เลยใช้ Apple ID ของโทรศัพท์อยู่ คือมันมีอะไรมากมายอ่ะทุกคนที่เนี่ยต้องใช้อ่ะอยู่ใน Good Note อ่ะคืออยากจะได้ Good Note กลับคืนมา ซึ่งโอเคคือเนี่ยซื้อใหม่ได้ แต่ว่าความทรงจำเดิมของมันอะ iCloud อันเดิมอะทุกคนคือมันกลับมาไม่ได้แล้วเข้าใจปะ
คุณเรียนบุญถูกตามเลยเรียนต้องต่างๆแบบ
ทุกคนกินข้าวเสร็จแล้ว กลับบ้านเรียกอะไรแม่ไหม
เอาแล้วโทรศัพท์พี่เหนือมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้อะ อยู่ดีค่ะ
ก็พี่พ่อถืออยู่
เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาใกล้
ว้าวเนี่ย ให้ถามว่านานี่มีอะไรเปลี่ยนไปแว่น ไอแพดก็เปลี่ยน ไหนไหน เฮ้ยทำไมเพื่อนกูหาย
ไอ้ที่
อยู่นี่
อะไร อยู่ตรงนี้ใครมาก่อนได้ก่อนไง ยินดีด้วยชมพู
ฮะ กูนั่งนั่นเหรอ
ไม่
กูอยู่นู่น
นาเนี่ยเดี๋ยวเรานั่งแบบเดิมก่อนไหม
จ้า แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบ
อันนี้มา ติวก่อน
ว้าวทุกคนอาหารคลีน
แล้วเหมือนแล้วมันชนะแล้ว
อุ้ย ตอนนี้ถึงเวลาไปโรงเรียนแล้วนะ วันนี้ใส่ชุดพละ เดี๋ยวถุงเท้าเราไปใส่บนรถนะทุกคนเฮ้ยเมื่อวานไม่ค่อยได้ถ่ายเลยเดี๋ยววันนี้แก้ตัว มาจ้าทุกคน โกโก้มันเป็นยำปลาดอลลี่อ๋อ อาหารคลีนเดย์2อันนี้มื้อบ่ายของเรา
ถ้าแบบเปิด
อันนี้มื้อบ่าย
ไปพรุ่งนี้อะ
อันนี้ลง YouTube ด้วยไหม
เปิดไปพรุ่งนี้มีตะแกรงแล้วกันแล้วทำไงวะ
ตลก
อันนี้คือ ฮอปแบบยังไงวะก็แปลว่าเราเนี่ยแหละที่ทำ
ไหนทำท่าฮอปดิ
เข้าปากคนได้
ทุกคนฟังฟังจะ
กำลังเคี้ยวเลย แต่ยังไปข้างนอกแล้วอันนี้ที่มึงเคี้ยวอยู่อ่ะคือมาจากอันไหน มาจากอันนี้เลย
ฟังฟังจะเป่าไข่
นันอยากกินไหม
ไม่ได้ เดี๋ยวกูฟ้องครูนะ
ไม่ที่
ไม่
มีน้ำลายฟันด้วย
แล้วถ้าฟ้องครูเนี่ยคือไม่ได้โดนแค่ เรื่องแกล้งเพื่อนนะ โดนไปเอาละ
ร้านนี้ต้องเอาไข่มุกออก
ไอ้ฟังฟังทำไมนั่งอะไรสูงจังอะ
เก้าอี้กูมันสูงแปลกๆว่ะวันนี้ ไม่เก้าอี้โบกมือดิ เก้าอี้โบกมือหน่อย
อันนี้คือก่อนแม่คลอดพ่อมาคลอด
ดูนะ
อุ้ยกัดไหมอ่ะเป็นรอยไหม
เลือดออกเลยเหรอ อย่าบีบอย่าบีบอย่าบีบ
อยู่ทำไมอะมึง
มันโมโหมากเขาบีบทำไม
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาพาทุกคนไปรีวิวห้อง study กันนะคะอุ้ยหมายถึงเรายังเข้าไม่ได้หรอกแต่เราจะมาดูกันเพราะว่าเขายังปิด ก่อสร้างอยู่นะก่อสร้างจริงทุกคน
เขาจะปลูกต้นไม้ใหม่หรือเปล่า
สร้างจริง เป็นไปได้นะ
แต่มันดูเป็นดินที่ไม่ได้ปลูกต้นไม้
หรือเขาจะทำให้เป็น slope ลงไปเลยเป็นคอนกรีตอะไรนี่ อ๋อยังเป็นอย่างนี้อยู่ ยังไม่ได้ก่อสร้างอะไรนะ
ไม่รอดหรอก
ตอนนี้ก็เป็นแบบนี้นะ อันนี้เป็นฝั่งที่เป็นห้อง
มึงดูดิจะเป็นสีนี้จริงเหรอมึง
ไม่หรอกมั้งอาจจะเดี๋ยว
ห้องคอมไม่ได้จะเป็นห้องอะไร
อันนี้เป็นห้องขออ๋อรู้ละ
สมุดเหรอ
อันนี้อาจจะเป็นอันนั้นเนี่ย เป็นแผ่นซับเสียงหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวอะไรมาปิดอีกทีหนึ่ง เป็นไปได้นะ มาดูผ้านะ
อ๋อ
โอเค เนี่ยเขาเขียนเลขไว้ด้วยเนี่ยไม่น่าเนาะ สงสัยมาซับเสียง
เออแล้ว
นี่ก็มีน้องๆใช้อยู่นะ อ๋อไม่น้องๆเขาอาจจะเรียนชุมนุมไงสอนพับกระดาษนะคะ
ทำไมเรียนดิฉันเรียน
อันนี้ไม่แน่ใจเลยว่าใช้ได้ไหมเนาะ
มึงว่าไฟยังเข้าอยู่ปะ
อาจจะต้องลองแต่ไม่ค่อยกล้า เคยปีนอันนั้นปะ กองดินกองทรายอ่ะ
นายถอดรองเท้าหน่อย
เคยปีนปะ
ด้านนี้ พี่เหรอ
ไม่ใช่มันเป็นสีเหลืองนะคะทุกคน อันนี้อย่าสงสัยมันซักไม่ออก เห็นไหมมันเป็นสีเหลืองอย่างนี้ทุกคน ตอนนี้ยังไม่เสร็จอะไรเลยนะคะคนคิดว่าก่อนเราจบม.6 เนี่ยจะทันใช้ไหมอ่ะคอมเมนต์เลย ทันกด1ไม่ทันกด2นะคะ เพราะว่ายังไงเนี่ยเราไม่อยู่รอดูปีหน้าอยู่แล้วเนาะ เราเรียนจบเนาะ
เราต้องมีที่เรียนแล้วด้วยมึง
ถูกต้องนะคะ อ๋อ อาจจะกลับมาดูอยู่นะ กลับมาดูเป็นแบบ ตอนมาแนะแนวน้องเนาะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวจะถึงห้องแล้ว เดี๋ยวเรามาตั้ง timelapse ให้ทุกคนดูกันว่าชีวิตเราเป็นอย่างไรนะคะ ทุกคนเห็นแล้วยิกออกมาตามเราถึงหน้าห้องเลยนะ
ทวงโหด
เดี๋ยวเรา
ทวงโหดนะทุกคน
รีบเข้าไปจ่ายก่อนนะ
จนโกโก้ต้องจ่ายอ่ะ ตังห้องคะ
เห็นแล้วยิกทวง เห็นแล้วยิกทวง
จ่ายยังอ่ะ
มันไม่จ่ายหรอก อ่ะ เรามาจ่ายตังค์ห้องกันก่อนนะคะ เอาเพื่อนหายหมดเลย
ไอ้ฟังเขาแล้วเหรอ
กลับมาละ โอเค น่าจะต้องสดนะ
เท่าไหร่หรอ
ฮัลโหลสำหรับคนที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับมื้อเย็นซึ่งไม่มีใครถาม แต่ว่า นี่กินโยเกิร์ตนะ นี่ จะก็ตั้งแต่วันก็เป็นนมเป็นอะไรตั้งแต่ว่าแม่ซื้ออะไรให้ ที่จริงอ่ะ มื้อเย็นก็คือบ้านยามีมื้อเย็นกินนะคะทุกคน แต่ว่า ยังไม่ได้กิน อันนี้กินรสมะพร้าวอร่อยเลยค่ะ ยังไม่แน่ใจว่าคนที่ไม่ชอบกินโยเกิร์ตเนี่ยคือ เขาไม่ชอบแบบว่าส่วนไหนคือถ้าทุเรียนไม่ชอบทุเรียนก็น่าจะไม่ชอบทุเรียนเพราะว่ากลิ่นไม่ชอบเพราะว่ามันเปรี้ยวหรือเปล่าแสดงว่าคนที่ไม่ชอบโยเกิร์ตก็อาจจะเป็นคนไม่ชอบนมเปรี้ยวหรือเปล่า เราจะ หมด vlog week คลิปนี้แล้วนะคะถ้าอยากให้ทำอีกก็กดไลค์กันเยอะ ถ่ายอาหารวันนี้คือมันหลากหลายไปหรือไม่ อันนี้เป็น ไวไว ไข่นะคะ ใส่ไข่ด้วยแล้วก็ อันนี้เป็นไส้อั่วแล้วก็เป็นแคบหมูนี้ทุเรียนเรียกว่าทองพับมีน้ำเปล่านะ ที่ใส่อุทัยทิพย์ด้วยใครรู้จักอุทัยทิพย์บ้างเผื่อใครอยากกินนะ ทุกคนวันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะคะ มาค่ะเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหมคะวันนี้ วันนี้เนี่ยเรามีสอบชีวะกันตั้งแต่เช้า8 โมงเช้าเลยเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนนี่ ตอนนี้แพรวาก็กำลังดูข้อสอบอยู่นะ เป็นไงจ้ายากไหมจ้าอ่ะเดี๋ยวทำข้อสอบแป๊บนึงนะทุกคน อย่านะ
มึงพวกกูไม่ได้อ่ะ ไม่เป็นไรนะ ไม่ได้เลยสุดท้ายมึงก็เป็นหมอในอนาคตกันอยู่ดี เรื่องไง
พอฟังพวกกูไม่ได้อ่ะ
จริงโกหกชัด
ตรวจเลย
เฮ้ยพวกกูไม่ได้
ประกาศเลย
มึงโกหกแล้ว อ่ะเดี๋ยวกูไปถามตรวจผิดหรือเปล่า ใจเย็นๆก่อน
สาวทีม
ไม่เป็นไรนะ
ดูดิเชี่ยว่าไง
ไม่เป็นไรอย่างน้อยมึงก็ได้เคสใหม่แล้ว
อื้อหือ
เศร้าไหม
เนี่ยมึงจะเฉลยยังวะ
เดี๋ยวกูไปบอกอุดม
เออให้พ่อของพาไปเจรจา
เฮ้ยโอเคเฉลยนะ
กูไม่ได้
ว่ากูไม่ได้
มึงเหนื่อยไหม
เฉลยแล้ว
ทุกคน โอเคเรากำลังจะไปกรุงเทพกันนะทุกคน เป็นกำลังใจให้เราด้วย เอาใหม่
เราพยายามเต็มที่แล้ว
นะฮะ เช้านี้นะทุกคน กินอาหารที่โรงอาหารหอพักนะ ในจุฬาเนี่ยแหละ นี่อันนี้ของแม่ ทุกคน2อย่าง72 บาท เลิศ